มามื้อนี้น้องก็ฮู้สึกได้ว่าใจของอ้ายคงยังลืมคำนั้น ฮู้บ่อ้ายว่าในใจน้องนั้นคำว่าฮักกันย้านมันเบิดความหมาย คำว่าฮัก น้องยังจื่อได้ดี แต่อ้ายนั้นติ ยังจื่อได้บ่ จำได้ทุกอย่าง ท่องได้ทุกคำทุกคำที่อ้ายบอกตอนฮักกัน แต่อ้ายคงสิลืม ลืมเบิดทุกคำทุกคำที่เคยบอกกันละน้อง บอกสิดูแล ให้เชื่อในฮักแท้เป็นหยังคือปล่อยให้น้องรอ บ่อยากสิฮักกันต่อแล้วแม่นบ่อ้าย จำได้บ่ตอนที่เฮาฮักกัน อ้ายเล่าความฝันคำนั้นไว้จั่งใด บอกสิฮักกันไปฮอดมื้อตาย เป็นหยังใจอ้ายสร้างมาลืมคำนั้น คำว่าฮัก น้องยังจื่อได้ดี แต่อ้ายนั้นติ ยังจื่อได้บ่ จำได้ทุกอย่าง ท่องได้ทุกคำทุกคำที่อ้ายบอกตอนฮักกัน
โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ สินค้ามีตามนี้เลย นะครับลำโพงเป็นของแบรนด์ ds18 นะครับ คันนี้คู่หลังอัปเกรดขึ้นมาเป็น 8 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเป็น Ground Zero Power Amp เป็น GTX นะครับ แล้วก็ sub bass เป็น 12 นิ้ว exad Limited Edition นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดนี้ โอ้โห นะครับ ราคา ไม่แรงนะครับ เรียกว่าได้ของกันดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนใจจับจองคิวกันได้นะครับ ชุดนี้ โอ้โห ยอดจองถล่มทลายมากเลย นะครับ จบคลิปที่เท่านี้ครับ